สวัสดีครับ วิชาคณิตศาสตร์บทที่ 2 ตรรกศาสตร์สอนโดย SOONTHON PHIMSEN หัวข้อ 2.2.4 การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะเราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อ 2.2 นะคือการเชื่อมประพจน์ นะ 2.2 เนี่ยเราก็แยกย่อยออกมาเป็นหัวข้อย่อยนะ 2.2.1 2.2.2 ก็ไล่มาเรื่อยจนถึงกระทั่งถึง 2.2.4 อันนี้นะครับ นะเราก็จะแยกย่อยมาพูดถึงตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อโดยเฉพาะ นะ การเชื่อมประพจน์เนี่ยเราจะมีตัวเชื่อมเข้ามาใช่ไหมตัวเชื่อมมันก็มีหลายตัว นะก่อนหน้านี้ 2.2.1 เราก็พูดถึงและ 2.2.2 ก็พูดถึงหรือนะ 2.2.3 ก็พูดถึงถ้าแล้ว มาถึงคลิปนี้ก็จะมาเข้าสู่ตัวเชื่อม ก็ต่อเมื่อนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะเริ่มที่ สัญลักษณ์ก่อนแล้วกันนะตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ครับปึ๊บ นะลูกศรสองหัว มันเหมือนเป็นสองทางได้นะจะคล้ายๆกับถ้าแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการให้เหตุผลในทางเดียวอะถ้ากลับทางอาจจะไม่ถูกละนะแต่ก็ต่อเมื่อมันจะมีสองทาง นะครับ ทีเนี้ยก็ มาดูที่ตัวอย่างนะตัวอย่างการใช้ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ นะว่าเราจะใช้งานยังไง นะครับ เอาตัวอย่างตามในหนังสือเลยแล้วกัน นะครับลองดูตัวอย่างในหนังสือก็อย่างนี้เนี่ยอย่างเช่นเรามีประพจน์ที่1ประพจน์ที่1เขียนสมการเลย <laughs> นะครับก็คืออย่างนี้นะประพจน์ที่1เช่น นะ2คูณด้วย3บวก2เท่ากับ2คูณ5นี่ประพจน์ที่1ประพจน์นะอันนี้ <laughs> เขียนเป็นสมการก็จริงแต่มันคือประพจน์ นะก็คือมันเป็นข้อความที่เราบอกได้ว่าจริงหรือเท็จ2คูณ3บวก2เท่ากับ2คูณ5จริงหรือเท็จครับจริงเราบอกได้ไงว่าเป็นจริง หรือต่อให้เป็นเท็จก็ถือว่าเป็นประพจน์นะครับงานนี้เป็นประพจน์นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อความตัวหนังสือนะประพจน์เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ประพจน์ที่2นะ3บวก2เท่ากับ5นี่ก็ถือเป็นประพจน์นะแล้วก็เป็นประพจน์ที่เป็นจริงด้วยเพราะ3กับ2บวกกันก็ได้5จริง นะครับ นี่ถ้าเราจะเชื่อมกัน เชื่อมยังไงครับเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะเราก็จะได้เป็นข้อความว่า2 3บวก2เท่ากับ2คูณ5ก็ต่อเมื่อ3บวก2เท่ากับ5ก็แค่นี้แหละนะการใช้คำว่าก็ต่อเมื่อก็ประมาณนี้ นะ โอเคนะก็จบตัวอย่างการใช้ประพจน์ ตัวอย่างการใช้ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อทีเนี้ยมาถึงค่าความจริงของมันนะค่าความจริงในการ อะไรล่ะใช้ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อเนี่ยก็จะคล้ายๆกับถ้าจะ คล้ายกับถ้าแล้วตรงที่ว่ามันจะค่อนข้างสับสนนะ มันจะไม่เหมือนกับและหรือและหรือเนี่ยจะเข้าใจง่ายหน่อยมีตัวอย่างที่เข้าใจง่ายเลยล่ะนะแต่ว่าก็ต่อเมื่อกับถ้าแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมที่ค่าความจริงของมันเนี่ย มันต้องอาศัยข้อตกลงอ่ะนะมันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะ แต่ก็มีความ แต่ก็ make sense นะ ก็ make sense ยังไงก็คืออย่างนี้ เอาอย่างนี้ก่อนทีละ ไปกันทีละนิดนะทีละลำดับเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า นะ เดี๋ยวสรุปไว้ให้ก่อนว่าค่าความจริงของการเชื่อมประพจน์ด้วยก็ต่อเมื่อเนี่ยมันมีข้อสรุปอย่างนี้ครับว่า ประพจน์ที่ อะไรล่ะมีค่าความจริงเหมือนกันน่ะ แล้วมาเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อเนี่ย จริงเหมือนเช่นจริงเหมือนกันหรือเท็จเหมือนกันแล้วมาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์เป็นประพจน์รวมอ่ะนะ ที่มีค่าความจริงเป็นจริง เสมอ นะ งงไหมถ้าค่าความจริงเป็นจริงกับค่าความจริงเป็นจริงมาเจอกันอ่ะผลรวมมันจะให้ค่าความจริงเป็นจริงหรือถ้าค่าความจริงเป็นเท็จกับค่าความจริงเป็นเท็จมารวมกันเนี่ย มันก็จะให้ผลลัพธ์เป็นจริงเหมือนกัน นะ <laughs> เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวกลัวงง คือเรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยมันงงแน่มันมีอะไรชวนให้งงเยอะนะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวพอเรียนไปเรียนไปเนี่ยโอ้มันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผลนะการลำดับเหตุผลการไล่เรียงเนี่ยมันค่อนข้างงงเอาอย่างนี้ก่อน เช่นอย่างนี้ครับ ประพจน์ที่1นะ2 3บวก2เท่ากับ2คูณ5ประพจน์นี้เป็นจริงหรือเท็จครับเป็นจริง ประพจน์ที่2 3บวก2เท่ากับ5ประพจน์นี้เป็นจริงหรือเท็จครับเป็นจริงแสดงว่าการเชื่อมเนี่ยมันคือการเชื่อมประพจน์ที่เป็นจริงเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับประพจน์ที่เป็นจริง นะ ทีนี้เราลองอ่าน ประโยคนี้นะ อ่านรวมๆเลยนะ ประโยคนี้มันให้ผลลัพธ์เป็นจริงหรือเท็จลองดูนะ2คูณด้วย3บวก2เท่ากับ2คูณ5ก็ต่อเมื่อ3บวก2เท่ากับ5ประโยคนี้จริงไหมครับจริง นะมันให้ผลลัพธ์เป็นจริง งั้นเราจะเห็นว่าจริงเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับจริงมันก็เลยให้ผลลัพธ์เป็นจริง นะหรือในทางกลับกันเท็จ นะ เท็จ เชื่อมด้วย ประพจน์ที่เป็นเท็จ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะเท็จเท็จเนี่ยเชื่อมกันมันจะได้จริงเหมือนกัน เช่นยังไงดีกว่านะอีกตัวอย่างเช่น นะอีกตัวอย่างหนึ่งนะเช่นถ้าให้ประพจน์ ที่1เป็น2คล้ายๆกันแต่เป็นไม่เท่ากับบ้าง อันนี้เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จถูกไหม เราลองให้ประพจน์ที่2เป็น3บวก2ไม่เท่ากับ5อันนี้ก็เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จเหมือนกันเพราะมันเท่าถูกไหมทีนี้เราลองเชื่อมดูครับ2คูณด้วย3บวก2ไม่เท่ากับ2คูณ5ก็ต่อเมื่อ3บวก2ไม่เท่ากับ5จริงไหม เอาอย่างนี้ก่อนนะประพจน์นี้เป็นเท็จถูกไหมประพจน์หน้าเป็นเท็จเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อประพจน์หลังเป็นเท็จเท็จเชื่อมด้วยเท็จเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะ ออกมาเป็นอะไรครับลองอ่านประโยคนี้ก่อน2 3บวก2เท่าไม่เท่ากับ2คูณ5ก็ต่อเมื่อ3บวก2ก็ต้องไม่เท่ากับ5make sense นะ ประโยคนี้จริงไหมจริงเห็นไหมประโยคนี้มันเป็นจริงมัน make sense ถ้ามันไม่เท่ากัน ก็ต่อเมื่อ2กับ3เนี่ยมันไม่ต้องไม่เท่ากับ5นะถึงจะทำให้ไอ้สมการอสมการซ้ายมือเนี่ยมันไม่เท่ากัน ถูกไหม make sense มันก็จริงงั้นเท็จเท็จเจอกันก็กับก็ต่อเมื่อเนี่ยมันเป็นจริง นะ เอาล่ะอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่มัน make sense แต่บางตัวอย่างนะ <laughs> มันก็อาจจะไม่ make sense เหมือนกันนะมันมีตัวอย่างเยอะที่ประพจน์เท็จกับประพจน์เท็จมาเจอกันแล้วมัน ไม่ make sense นะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะเข้าใจยากนะทีนี้วิธีการก็คือว่า เขาก็ร่างเป็นข้อตกลงมานะ ว่าการหาค่าความจริงของประพจน์ที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมันจะมีข้อตกลงอย่างนี้ครับเราใช้ข้อตกลงดีกว่านะซึ่งข้อตกลงอันนี้มันก็คงมีการคิดมีการพิสูจน์มีการอะไรกันมาแล้วแหละนะมีการคิดอย่างรอบคอบแล้วว่ามันเป็นข้อตกลงที่ถูกต้องตามตรรกะก็คือเรามีข้อตกลงกันอย่างนี้ครับว่าในการเชื่อมประพจน์ด้วยก็ต่อเมื่อนะค่าความจริงของมันเนี่ยมันจะสรุปได้อย่างนี้ครับ อ๋อที่จริงย้อนไปนิดนึงก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะมาเข้าตกลงเรื่องสัญลักษณ์อะ ที่จริงเราอาจจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ ถ้าจะเขียนเป็นสัญลักษณ์นะ นะเช่นเราอาจจะกำหนดให้อันนี้เป็น P ให้ประพจน์นี้เป็น P ให้ประพจน์นี้เป็น Q เวลาจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ใช้ P ก็ต่อเมื่อ Q อย่างเงี้ยนะนี่แทรกไว้นิดนึงนะกรณีที่เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ โอเคนะ P ลูกศรสองหัวแล้วก็ Q โอเคนะทีนี้เราลองมาสรุปกันนิดนึงว่าค่าความจริงของประพจน์ที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ นะ กำหนดก่อน ถ้าเราเห็นคำว่าจริงเนี่ยเราจะใช้แทนด้วยตัว T ถ้ามีคำว่าเท็จเราจะใช้แทนด้วยตัว F นะทีนี้ถ้ามันมีประพจน์ P แล้วก็ประพจน์ Q 2 ประพจน์ แล้วเอามาเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อเป็น P ก็ต่อเมื่อ Q อย่างเงี้ยมันมีข้อตกลงว่าถ้า P เนี่ยเป็นจริง Q เป็นจริงผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะได้ออกมาเป็นจริงครับ แต่ถ้า P เป็นจริงแล้ว Q เป็นเท็จ ไม่เหมือนกันนะผลลัพธ์จะออกมาเป็นเท็จครับ ถ้า P เป็นเท็จ Q เป็นจริงผลลัพธ์ก็จะเป็นเท็จเหมือนกันครับแต่ถ้าเท็จทั้งคู่ F F เนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นจริงมันจะได้เป็นข้อกำหนดอย่างนี้ นะครับ นะ เอาเป็นว่าเราใช้หลักตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าเราจะยึดแบบว่า ยกตัวอย่างเนี่ยบางตัวอย่างมันก็อาจจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับว่า มัน จะเป็นไปตามหลักนี้แต่ว่าให้ยึดหลักนี้ไว้ก่อนนะหลักนี้มันผ่านการคิดพิจารณามาแล้วนะว่า มันถูกต้องตามตรรกะนะถูกต้องตามกระบวนการการให้เหตุผล นะครับ โอเคนะก็ สรุป นะสรุปก็คือการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะ ค่าความจริงของมันก็ยึดตามตารางนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าประพจน์ที่มีค่าความจริงเหมือนกันมาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมันจะให้ผลลัพธ์เป็นจริงเสมอแต่ถ้าค่าความจริงต่างกันมาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเนี่ยผลลัพธ์มันจะไม่เป็นจริง นะครับ ทีเนี้ยเราเมื่อกี้สังเกตไว้นิดนึงนะ พูดถึงไว้นิดนึงก็คือว่ามันเป็นลูกศรสองหัวเห็นไหมเหมือนกับว่ามัน แสดงว่ามันไม่ได้ไปทางเดียวมันกลับด้านได้ถูกไหม ถ้าแล้วมันจะกลับด้านไม่ได้แต่เนี้ยมันจะกลับด้านได้ก็คือหมายความว่าถ้าเราเอาประพจน์เนี่ยมาสลับด้านเนี่ยค่าความจริงของมันก็ มันจะไม่เปลี่ยนอะนะครับประมาณนี้อ๋อโอเคนะก็จบก็ต่อเมื่อแค่นี้นะคงเริ่มงงแล้วแหละนะครับ โอเคก็เดี๋ยวครั้งถัดไปก็จะมาเจอกับการ ใช้นิเสธนะ ว่านิเสธของประพจน์เนี่ยมันเป็นยังไงใช้งานยังไง นะครับ